เปรียบเทียบนอนบน Business Class การบินไทย Royal Silk Class กับนั่งหลายที่นอนยาวๆ 3 ที่บน Eco Class จะเป็นอย่างไรไปดูกัน ขาไปนี่น่าจะเป็นที่นั่งที่กว้างสุดของ Royal Silk ของการบินไทยแล้วนะครับ กว้างขวางสบายและค่อนข้าง private อย่างมาก BC สบายกว่าอยู่แล้วแหละทั้งผ้าร้อนและก็น้ำอัญชันที่เราคุ้นเคยกันในสายของ TG นะครับและเพลงเพราะๆ อันนี้ตัวอย่างที่นั่งเป็น aisle ติดทางเดินแต่นั่งจริงๆติดหน้าต่างนะผมว่า private มากกว่า รู้สึกสบายมากกว่าเวลาที่ crew เดินไปเดินมาก็ไม่รู้สึกว่าจะกระทบกระเทือนเรานะครับ Main course ที่เลือกมาเป็นขาแกะกับไวน์แดงก็หอมดีครับขาแกะไม่สาบเลยและไวน์แดงก็กลิ่มดีนะครับแต่พอไปดู Eco ครับขากลับได้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลเจ๊ไฝจ้ามิชลินสตาร์เสิร์ฟใน Eco ยังไงครับเนี่ยแถมอร่อยด้วยนะ ตัวเนี้ยใครไปต้องเลือกกันนะครับ ผมว่าจังหวะวัดใจจริงๆ ตอนเครื่อง turbulence นะครับสภาพอากาศไม่ดีเนาะในฝั่งของ Business Class Royal Silk เนี่ยคือผมนอนยาวๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ให้ปูเตียงให้นะ ขาชี้ไปหน้าเครื่องไม่รู้สึกฝืนแรงครับ แบบหลับลึกมากๆ นอนราบ 180 องศาครับ ตื่นมาทีก็คือฟ้าสดใสแล้ว และรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอนั่งหน้าเครื่องอ่ะเหมือนเสียงจะเงียบกว่านะ นั่งท้ายเครื่องผมว่าเสียงตัวเครื่องดังกว่า ตัดภาพไปตอนนอนฝั่ง Eco มั้งครับ คือผมนอนยาว 3 ที่เลยนะครับ แล้วก็เห็นปะแม้จะนอนหัวสุดแบบนี้แล้วนะครับ ขาก็ยังเลยอยู่ดีต้องพับขานอนครับ อันนี้เอาเสื้อคลุมไว้จะได้ไม่น่าเกลียดนะ ใครที่มีข้อสงสัยเลยว่าการนอนใน Eco ยาวๆแบบนี้กับ Business Class แตกต่างกันไหมลองให้แล้วนะครับ Business ก็คือยืดขายาวๆได้เลยกับ Royal Silk นี้ แต่ก็ต้องดูเป็น flight ไปนะครับ บาง flight ก็อาจจะเป็นที่นั่งทำเล็บนะครับ หรือว่า 3201 Neo รุ่นใหม่เนี่ยลองดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ สรุปแบบทุนนิยมอะถ้ามีตังค์พอคือ Business Class นี่สบายกว่ากันเยอะมากๆแต่ถ้าอยากกึ่มนะ TG นี่พร้อมกึ่มในทุกคลาสครับ